สวัสดีค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นน้อเมื่อคืนนี้เนาะ ประมาณตอนตี 2 ตี 3 บ่หลับบ่นอนกันบ่เหรอ กำลังนอนเบิ่งซีรีส์อยู่ บอสโจลาวก็มาโพสต์ลงพักงาน พักงานไผน้อเมื่อคืน พักงานน้องเบียร์ เปิดไปเบิ่ง โอ้ น้องเบียร์ เป็นอิหยังกับน้องเบียร์ล่ะบัดทีนี้ เปิดเบิ่ง เมื่อคืนนี่เปิดเบิ่งอะ โอ้ เป็นคลิปเต้นของน้องเบียร์ แล้วนางเต้น นางเอนเตอร์เทน FC แฟนคลับด้านหน้าเวที เต้นแบบ จั่งใดล่ะ เต้นแบบสไตล์ของนางอะแหละ ของเพิ่น แต่ในมุมมองของที่เฮาเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี้เนาะ ที่นางเต้น ก็มองว่าในฐานะที่เฮาเป็น FC แฟนคลับ เป็นผู้เบิ่งแม่นบ่ เฮามองว่า การแสดงของน้องเบียร์ โอเค น้องอาจจะแสดงแบบ อยากเอนเตอร์เทน FC แฟนคลับด้านหน้าเวที อยากให้ทุกคนได้แบบม่วนซื่นโฮแซวกัน ในสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าอย่าลืมไป แต่ว่าน้องลืมไปว่านี่คือวงใหญ่ การแสดงบนเวทีของวงใหญ่ คือมันก็สิมีกฎระเบียบของการแสดง พอเหมาะพอควร แต่เหตุการณ์เมื่อคืนนี่คือเข้าใจว่าน้องอยากจะเอนเตอร์เทน FC แฟนคลับ อยากให้มันคือการแสดง น้องก็อยู่มา 4 ปีแล้วในวงของสาวน้อย เฮาก็เบิ่ง เฮาก็เห็นอยู่แล้วว่าน้องเฮ็ดงานเป็นแบบใดแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าของเมื่อคืนนี่ เกิดอิหยังขึ้นถึงกับแบบบอสโจถึงกับออกมาเตือน ถึงกับเตือนหลังไมค์ เตือนแล้ว น้องอาจจะมีการตอบโต้ โต้เถียงกันกับบอสโจหลังไมค์ ถึงขั้นกับบอสโจถึงกับพักงาน ปกติเนี่ยบอสโจลาวบ่เป็นคนพักงานผู้ใดง่ายๆเด้ค่ะ คันบ่สุดอีหลี คันบ่สุดอีหลีก็คงบ่ถึงขั้นโพสต์ลงแบบนั้น ก็แสดงว่าทางผู้บริหารได้มีการตักเตือนไปแล้ว แต่ว่าเตือนแล้วน้องอาจจะบ่ฟัง บ่ฟัง แล้วสิมีการตอบโต้เถียงกันไปกันมา แล้วก็มีการโพสต์ลง แม่นบ่คะ น้องเบียร์ก็โพสต์ลงเมื่อคืนนี้ สำหรับเฮาเป็น FC แม่นบ่ค่ะ ในมุมมองของน้ำเนาะ การแสดงของน้องเบียร์ น้ำมองว่ามันอาจสิบ่เหมาะสมอีหลีในวงใหญ่ มันบ่เหมาะสมอีหลี เข้าใจอยู่ว่าน้องอยากสิเอนเตอร์เทน อยากให้ทุกคนได้ม่วนกัน แต่ว่าการแสดงแบบนั้นมันเหมาะไปกับหมอลำซิ่งมากกว่า แม่นบ่คะทุกคน มันบ่เหมาะกับวงหมอลำใหญ่ คณะใหญ่ๆแบบนั้น มันมีกฎระเบียบของการแสดงอยู่ อาจสิแสดงแบบพอดีพองาม เฮ็ดให้พอดีพองาม บ่ถึงกับคักแบบนี้จั่งซี้แหม ไลฟ์เบิ่งพี่น้อง เมื่อคืนลาวโพสต์ บอสโจลาวก็โพสต์ลง ตี 2 ข้อยเบิ่ง นอนเบิ่งซีรีส์อยู่ ก็โอ้ยเนาะ อิหยังเนาะ ถึงกับโพสต์ บอสโจพักงานก่อนนะลูก ตามนั้น ว่าซั่นว่า พักงานก่อนนะคะ ประเด็นก็คือที่เต้นเกินเลย คือไม่นึกถึงขณะที่ต้องพักงาน แต่ประเด็นสำคัญคือหัวหน้าบอกและเตือน แต่ดันไปโพสต์ด้วยคำพูดที่ก้าวร้าว ผมซ่อมเบิ่งพฤติกรรมมาตลอด งั้นจะมีหัวหน้าทีม มีลูกทีม มีผู้บังคับบัญชา มีผู้ใต้บังคับบัญชาไว้ทำไม จบนะ แล้วน้องกะโพสต์ น้องเบียร์น้องกะโพสต์ลงต่อนะคะ พักงานก่อนนะลูกจ้า ว่าซั่น ก็เมื่อคืน หนูเข้าไปคุยกับบอสโจแล้ว บอสบอกสอนเข้าใจ ส่วนใครจะมองยังไงหนูไม่รู้ เพราะหนูบอกหนูคุยกับบอสแล้วก็จบ แค่แก้ไขในส่วนที่มันผิด ปรับปรุงในส่วนที่ไม่ถูกต้อง นิ่งๆ ไม่ใช่ไม่ฟัง และรับฟังและพร้อมปรับปรุง ทำงานเป็นยังไงตลอด 4 ปีเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอบคุณโอกาสบ้านหลังนี้ ปีนี้ทำเต็มที่เหมือนเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่ๆ ทุกคนนะคะ หนูอาจจะทำไม่เต็มที่หรือไม่เหมาะพอหรือสายนี้เอง น่าจะเป็นเพราะหนูอาจจะติดนิสัยเต้นมาหลายปี บ่น่าติดนิสัยเต้นมาหลายเลยเบียร์เอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจและห่วงใยกันทุกคนนะคะ เต็มที่เหมือนเดิม ว่าซั่น น้อมรับคำติชม ขอบคุณและแก้ไขพร้อมปรับปรุงนะคะ นี่คือโพสต์ของน้องเบียร์ค่ะ ก็พักงานกันไปนะคะ เฮ็ดผิดแล้วก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขใหม่นะคะ น้องเบียร์ สู้ๆ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ในมุมมองของทั้งสองคน เฮาก็เข้าใจทั้งสองคน ทั้งสองฝ่าย ทางผู้บริหารเพิ่นก็อาจจะมองว่ามันบ่เหมาะสม มันไม่เหมาะสมในการแสดงแบบนี้ เพราะมันเป็นวงใหญ่เนาะ เป็นเวทีวงใหญ่ แต่ส่วนของน้องเบียร์อาจจะมองว่ามันเป็นการแสดง มันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่การแสดงของน้องเบียร์มันเหมาะไปทางหมอลำซิ่ง ถ้าอยากจะเต้นลักษณะแบบนี้แนะนำไปเต้นบนเวทีหมอลำซิ่งดีกว่า ไปสมัครกับหมอลำซิ่งก็ได้ หรือจะไปอยู่กับใหม่พัชรี ดอกเหมย แม่ทัพดอกเหมยอย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปอยู่กับวงหมอลำซิ่งอื่นๆก็ได้ ถ้าคุณชอบแบบเต้นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาชอบอยู่แล้วแหละ คนเขาดู คนเขาชอบสไตล์แบบนี้ แม่นบ่คะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดค่ะ คุยกันเบิงคอมเมนต์กันเข้ามาเบิงสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ฝาก <laughs> ตอนนี้ทุกคนบางคนก็ติดซีรีส์คือกันกับน้องกับลูกน้ำว่าบอกว่าบ่ค่อยได้เห็นลูกน้ำเฮ็ดคลิป ติดซีรีส์อยู่ค่ะพี่น้อง เดือนตุลาเดือนนี้เป็นเดือนที่ซีรีส์ใหม่เข้าหลาย เข้าหลายคักอีหลีบ่ว่าสิเป็นทางช่อง iQIYI หรือทางช่อง Youku ช่อง WeTV แล้วก็ช่อง TrueMove หลายๆช่องที่กำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้ เข้ามาใหม่หลายแฮงพี่น้อง ไล่เบิ่งนำสิบ่ทันแล้วตอนนี้ ติดคักติดแน่ทางช่อง iQIYI ก็อริรักลิขิตใจม่วนแฮงพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นคอซีรีส์จีนคือกันแน่ม่วนทั้งอริรักลิขิตใจ พระเอกหล่อ พระรองก็หล่อ ตัวร้ายก็ดี หล่อมาก หล่อทุกคน งานดีกันทุกคน หรือไม่จะไปทางช่อง Youku ค่ะ สูห่วงเมคา โหมิงห่าว หล่อ แล้วก็พระรอง แล้วก็นักแสดงทุกคนหน้าตาดีทั้งนั้น <laughs> ใครที่ติดเหมือนกันไปได้นะคะ ไปดูความน่ารัก ระหว่างพระนางของสูห่วงเมคา ทางช่อง Youku แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทางช่อง WeTV ค่ะทุกคนเป็นซีรีส์แนวตลกฮาๆเรื่องรักอะไรวะ ลืมละ เดี๋ยวนะแป๊บนึง รักโอสถอะไรนี่แหละ จากน้องที่มาจากบรรพจารย์เนาะวาสนาของปลาเค็ม เป็นผลงานใหม่ของน้องทางช่อง WeTV เรื่องรักรสโอชาแห่งฉางอัน ไปดูกันได้นะคะทุกคน เรื่องนี้สนุกมากฮาแต่ยังไม่มีภาคไทยนะ มีซับไทย ยิ่งตอนดูซับไทยอ่ะ ยิ่งดูแล้วยิ่งสนุกยิ่งฮา เป็นเรื่องราวของ ครอบครัว ครอบครัวหนึ่งที่ทะลุมิติ ปกติเราจะดูแบบแนวทะลุมิติไปคนเดียวใช่ไหมแต่เนี่ยแบบ เรื่องเนี้ยทะลุมิติไปทั้งครอบครัว ไปดูแล้วฮามาก แล้วก็ได้นอกจากความฮาแล้วยิ่งอร่อยด้วย ไปดูเขาทำอาหารจีนกัน อันนี้ฝากไว้ทางท้ายคลิปสำหรับคนที่เป็นสายซีรีส์นะคะ ซีรีส์จีน แต่ถ้าใครชอบแนวแบบ เครียดๆหน่อย ไปทางช่องไอชีอีค่ะอาลีรักลิขิตใจ หรือใครที่ชอบแนวแบบ ยุทธจักร เขาเรียกว่าอะไรนะแนวแบบท่องยุทธภพ หรือเทพเซียนหรืออะไรเงี้ย หรือการต่อสู้วิทยายุทธสู่ภูผามหาสมุทรค่ะมีภาคไทยทั้งสอง ช่องทั้งไอชีอีแล้วก็ทีมมาสเตอร์สตูดิโอทาง VTV นะคะ ฝากด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย